ZTV.
สวัสดีครับ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ isuzu ครับ นั่นก็คือ Isuzu Mu X The Next Peak เริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกนะครับ อยากเน้นย้ำในส่วนของ Model Line Up ก็คือรุ่นที่ทำการขาย เรายังมีรุ่นที่คุ้มค่ากับการนำไปตกแต่งและใช้งานนั่นก็คือ Isuzu Mu X Active รุ่นรองท็อปต่อมาใช้ชื่อรุ่นว่า Elegant และคันข้างๆผมนี่ก็คือ Mu X นะครับ ตัว Ultimate และก็เหนือจาก Ultimate เขาเรียกในความพีคของพีคอีกทีนั่นคือรุ่น RS ก็คือแต่งแบบจัดเต็มมาจากโรงงาน วันนี้เลยขออนุญาตมาที่รุ่นท็อป Ultimate ตัวนี้ก่อน การออกแบบครั้งนี้นะครับ พยายามเน้นกับความว่า Dynamic เนื่องจากว่ารถยนต์แบบนี้นั้นเป็นรถยนต์แบบกลุ่มเพื่อนนะครับ ครอบครัวนะครับไลฟ์สไตล์เฉพาะรถยนต์เนี่ยออกแบบเป็นแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 3.0 Blue Power เครื่องยนต์ผ่านมาตรฐาน ICI Euro 5 ฝากระโปรงหน้าออกแบบมาใหม่ กันชนหน้ามาแบบชิ้นใหญ่ กระจังหน้าแบบ Dynamic นะครับ ไฟหน้า Dynamic Blade ทุกอย่างมาครบแบบหมดเลยนะครับ และการตกแต่งครั้งนี้นั้นใช้โทนสีที่เป็น gloss black อย่างเช่น ราวหลังคา กันชนหน้านะครับ สปอยเลอร์ท้าย ฝาท้ายออกแบบใหม่ แล้วก็ติดด้านล่างครับเป็น diffuser พร้อมๆกับการออกแบบล้ออัลลอย 20 นิ้ว เป็นตัว Dynamic Turbine และบรรยากาศห้องโดยสารด้านในก็จะเปลี่ยนบรรยากาศท่านก็คือใช้สีโทนแบบ Truffle Brown พร้อมๆกับมีการติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้า ปัจจุบันนั้นอยากเรียนว่าท่านผู้ชมใช้ Isuzu Mu X เนี่ย ADAS จัดเต็มกับ 12 ฟังก์ชัน วันนี้มาอีก 5 ฟังก์ชันครับ เริ่มต้นตัวแรกนะครับก็คือระบบที่รักษารถยนต์ให้อยู่ในเลน ทันทีที่กล้องด้านหน้าจับความเคลื่อนไหวนะครับ รถยนต์จะถูกวางตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางของถนนทั้งเลนซ้ายและเลนขวาของเส้นของเลน จุดต่อมาครับ ทันทีที่มีการขับรถ และเราเปิดไฟเลี้ยวขวาก็ได้ ไฟเลี้ยวซ้ายก็ได้ และเราแซงออก ช่วงจังหวะแซงออกมีรถตามหลังมาอย่างเร็ว ถ้าเรดาร์ด้านหลังจับได้ว่ามีรถตามหลังมาแล้วก็แซงมาด้วยความเร็ว รถยนต์จะมีหน้าที่เตือนให้ท่านกลับมาที่เลนตัวเองก่อน ถ้าเราไม่กลับรถยนต์ดึงกลับมาเข้าเลนเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ จุดต่อมาคือในส่วนของระบบที่จะใช้กล้องด้านหน้า รักษารถยนต์ให้อยู่ในเลน เพราะฉะนั้นเมื่อรถยนต์วิ่งในเลนเนี่ยมันจะมีตัวคำว่า LCAS นั่นคือการปรับตั้งในส่วนของ Adaptive Cruise Control เป็นการขับทางไกลใช้ความเร็ว กล้องจะจับในส่วนของเส้นจราจรข้างหน้า เส้นทึบเส้นประต่างๆ รถก็จะไปด้วยทางที่ตรง ในขณะเดียวกันครับ เมื่อมีการกด Adaptive Cruise Control แล้ว ถ้ารถยนต์เข้ามาในพื้นที่เมือง จะมีคำว่าตัว TJA คือ Traffic Jam Assist นั่นหมายความว่ารถยนต์อาจจะต้องมีการทิ้งระยะระบบเข้ามาช่วยเบรกช่วยเร่งให้ตามสภาวะ พร้อมๆกับถ้ากล้องด้านหน้าไม่สามารถจับเส้นการจราจรเส้นเลนได้ TJA จะมาจับในส่วนของรถคันข้างหน้า เพื่อให้เรานั้นขับตามข้างหน้าไปอย่างทิศทางที่ถูกต้องและปลอดภัย และที่สำคัญครั้งนี้ครับเรดาร์ด้านหลังเพิ่มฟังก์ชันพิเศษก็ตรงที่ว่าหลายๆครั้งนะครับที่เราถอยหลังอาจจะมีจักรยานยนต์ตัดผ่านโดยไม่ได้ตั้งใจมีคนเดินตัดผ่าน เมื่อก่อนร้องเตือนวันนี้คือเบรกให้ด้วยอัตโนมัติครับทั้งหมดนี้นั้นก็คือเกิดขึ้นกับรถยนต์ Isuzu MU-X The Next Peak วันนี้ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับว่าซื้อรถ1คันเน้นความคุ้มค่า เป็นรถใช้งานที่ประหยัดน้ำมัน พร้อมๆกับตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ฝากติดตามชมและก็ทดลองขับกับรถยนต์ Isuzu MU-X The Next Peak ครับ วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ